สวัสดีค่ะ ดิฉัน Yui Payakorn ขอต้อนรับเข้าสู่การเล่าเรื่องราวผ่านไพ่พรหมญาณนะคะ เรื่องราวของงานเงินความรักเดือนสิงหาคมปี 2566 ค่ะ ราศีมิถุนธาตุลม งาน เงิน ความรัก การงาน เทพพระพฤหัสบดี พระพฤหัสนะคะ พระพฤหัสของชาวมิถุนนะ พฤหัสอยู่ในมุมของลาภะงานอาชีพกับหุ้นส่วน คู่ค้าคนรักคู่ครองนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับลาภนะได้ลาภจากเขานะคะ พระพฤหัสบดีนะคะให้คุณดีโดยเฉพาะกับทางด้านการศึกษาศาสนาใฝ่เรียนรู้ศีลธรรมจริยธรรมทำอะไรบ่อยๆนะคะ นั่นแหละคือการได้เรียนรู้มีสมาธิค่ะ การงานค่ะ รอบรู้สนใจการศึกษาหาความรู้มากมายไม่ว่าจะด้านใดๆนะคะ มีสติปัญญาฉลาดมากด้วยประสบการณ์ อาชีพที่เหมาะก็เกี่ยวข้องการศึกษาค้นคว้า การทดลองงานด้านวิชาการศิลปะและวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นครูนักวิชาการแพทย์หมอพยาบาล นักกฎหมาย ทางด้านเศรษฐศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์งานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นจิตรกร ช่างปั้น คุณครู ครูดนตรีนาฏศิลป์ และยังเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต หรือจะเป็นอาชีพเกี่ยวข้องกับนักบวช โหราจารย์ แพทย์หมอพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันนะคะ การงานค่ะ คำแนะนำก็ถึงเวลาที่ตัดสินใจหลีกหนีปลีกตัวออกจากความวุ่นวายของสังคมภายนอก เก็บตัวเรียนรู้ใช้เวลาศึกษาลำพังตามคนเดียว โดดเดี่ยวด้วยเพื่อทบทวนสิ่งที่ผ่านมาเป็นบทเรียนในการดำรงชีวิตกับอนาคตที่เหลือ มีอุดมคติ รักสงบใช้ชีวิตสมถะสันโดษนะคะ มี โลกส่วนตัวนะสละละวางความต้องการทาง โลกธรรมโลกียธรรมนะคะค้นหาสัจธรรมความจริงไม่ว่าจะการออกบวชถือศีลการปฏิบัติธรรม เหมาะเลยค่ะช่วงเข้าพรรษา ปฏิบัติธรรมเพื่อหลุดพ้นจากกิเลสตัณหานะคะจะได้เข้าใจถึงการหลุดพ้นจาก วัฏฏะสงสารนะก็คือการเวียนว่ายตายเกิด นะพระฤหัส ราชาโชค จะได้ลาภจาก งานแล้วก็การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับอีกฝ่าย การเงินค่ะ การเงินกุมารทอง ดาวตัวแทนของปีจอ กุมารทองนะคะ ก็ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะได้รับการเลี้ยงดูอุ้มชูจากผู้ใหญ่ นะก็ยังคง มีความเป็นเด็กนะคะ การเงินนะคะใช้เงินเก่งฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายโดยเฉพาะการจ่ายเพื่อการกิน อาหารขนมนมเนยนะ การซื้อข้าวของกระจุกกระจุกกระจิกนะคะของเด็กเล่น ไม่เป็นชิ้นเป็นอันรวมถึงการใช้จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยว การเดินทางไม่มีเงินเก็บค่ะ แต่ก็มีโชคด้านการเงินมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ตลอดนะคะจึงไม่ขัดสนเรื่องการเงิน อันนี้ก็ ยังไม่ ถ้ารวมไพ่สองใบนี้แล้วก็ ยังไม่เติบโต เป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นเด็ก เด็ก อยู่ในร่างของ ผู้ใหญ่ค่ะ บทสรุปแล้วก็มีความคิดอ่านที่ ยังเด็กอยู่เอาแต่ใจรักสนุกครื้นเครง ไม่ทุกข์ร้อนนะคะ อิสระมีความดื้อรั้น ก็ยังไม่ค่อยโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะเอาแต่ใจ งองแงงองแงงเหมือนเด็กๆค่ะ นะ ก็ยังต้องพึ่งพาผู้ใหญ่ค่ะยังไม่โตเต็มที่ ความรักค่ะ นะต้องพึ่งพา ผู้ใหญ่อีกฝ่ายอุปถัมภ์ค่ะ พระพาย ลมค่ะ เนื้อคู่นะคะความรัก ดาวตัวแทนของราศีเมษค่ะ ลมค่ะ พัดมา แล้วก็พัดไปบ้าง ก็ ต้องได้พบ คนที่คู่ควรที่ใช่นะคะ พบกับคน ต่างถิ่นค่ะ การเดินทาง ทำให้ได้ พบปะกันค่ะ ความรักค่ะ พระพาย ตัวแทนของชาวราศีเมษค่ะ ก็ ความรัก คู่ครองนะมีความ หวังในเรื่องความรักนะค่อนข้างสูงและสมบูรณ์แบบค่ะความรักจึงต้อง รอคอยคนที่ถูกใจเหมาะสมดังใจปรารถนา ช่วงการครองคู่แรกๆนะคะอยู่ด้วยกันมีสุขแล้วรู้สึกเบื่อค่ะวุ่นวายว้าวุ่นใจหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันแล้วสักระยะหนึ่งก็รักง่ายหน่ายเร็วค่ะ ไม่ชอบปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ ถ้าต้องการ ยืดอายุการแต่งงานให้ยาวนานก็ต้องหมั่นเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะการโยกย้ายสถานที่ บ่อยๆทำให้ มีชีวิตมีชีวา มีความสุขค่ะ แนะนำเพิ่มเติมก็อารมณ์นะคะ เหมือนพระพายสายลมหวั่นไหวและไหวหวั่นไม่มั่นใจลังเลค่ะจิตใจแปรปรวนคิดมากกังวล การตัดสินใจ ในเรื่องราวของ ความรัก ก็ต้องรักษาอารมณ์ให้มั่นคงค่ะอย่าพะวงกับการที่เราได้ตัดสินใจไปแล้วค่ะ เรื่องวุ่นวายกายและใจทำให้ปวดหัว บางครั้งบางคราวเท่านั้นเองค่ะ